สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับผมมื้อนี้ สวัสดีครับนี่น้องดิวเทวดานะครับผมพระเอกใหญ่ในอีกค่ายหนึ่งนะครับมากับแอดเทวดาน้องดิวเทวดานะครับผมเป็นจังไดไฟเฮาสมบูรณ์ดี เหลือแต่หมานวะเหลือแต่หมานนะครับเอาแล้วครับหมัดเด็ดของลุงหลอดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้บ่ยังพาทาเสียที่ผู้ใดนะครับน้องดิวเทวดานะครับผมเหลือแต่หมานะครับ อาจารย์จางเพิ่นบอกแล้วครับพร้อมทีมงาน ตอนนี้กำลังติดเบื่อมกันหายนะครับ ผมแล้วกันเล่าสอดพร้อมนะครับผลงานนี่สดใสซาบซ่ามากๆนะครับ ผมนี่นางต่อของเฮานะครับน้องดิวเทวดาครับกับแอดเทวดามื้อนี้สองบังแก้วเลยนะครับ ผมคู่กันเลยนะครับมื้อนี้เหลือแต่หมานครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ